ครับสวัสดีครับคุณลุงสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อบ้านสวนมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ตามแล้วพ่อ
เออ
เลขมันช่วยเอาอยู่บ่วะ
เลขสุย สุยยังไงเขาอยู่เนาะ
โอ้ยสวยจังไดพวกเนี้ยเข้าตัวเน้นพร้อม
เอานี่งวด1 กุมภาที่ผ่านมาเนาะบนวิ่ง4กับ5
หลุดปุด
หลุดปุดมี4 6 4ใกล้เคียงพี่น้องแต่ว่าเลขล่างนะครับ
เลขล่างไหมเนาะ
พอเราเน้น0ตัวเดียว ครับ แต่ว่าจับคู่มี90อยู่ออกตัวกลับ นี่ถ้าพี่น้องนะงวดที่ผ่านมาเลขบ่มานำกัน ล่าง เดี๋ยวงวดนี้เขามาตามกันต่ออีก เอาโชคดีแล้วมือนี่พอบ้านสวนมาบ้านเฮือนพ่อแต้มนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ
รับที่บ้านนี่ศูนย์เลยครับผม
เป็นได้กันข้างโลงโลงงวดนี่
ก็เฮ็ดอยู่นี่แหละ
เฮ็ดอยู่นี่ละติ
เฮ็ดอยู่นี่กันอยู่นี่
จะคำนวณมันอยู่นี่
เออ
ครับชมบรรยากาศกันไปนะครับเนาะ
อืม
เรียงร่างเลยครับใช่ครับกลับมา
เครื่องอัดสวัสดีสวัสดีสวัสดี
ครับ
โอ้
สวัสดีครับป้าพี่โต
โอ้
คือบรรยากาศนะครับเนาะ
คือด่วนแท้เนาะนี่เนาะ
มันก็บ่ต้องเฝ้าก็ใจเย็นเฮ็ดไปใจเย็น
พ่อพี่ชัย
มันเฝ้ามันเฝ้าบ่ได้เด้มันเฝ้าบ่ได้เด้ FC
อืม
เสียเงินนำเด้
ครับผมเดี๋ยวได้ครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เลยครับ
เรียกว่ามานำกันนี่ล่ะ
วิ่งเอามีแต่วิ่งลืมจ้องตัวเลข
บน4 3
วิ่งบน6 6กับ8
6กับ8โอ้
เอาใส่ละสีแดงเพราะว่าสีแดงวงกลมหรือเปล่าว่าสีแดงวงกลมเนี่ยตัวเน้นตัวเด่น
เบิ่งบรรยากาศไปครับพี่น้องเดี๋ยวเบ้าแรงจะสรุปให้
โอ้เน้นที่6เลยบาทนี้สายวิ่งสายแลนบาท
อย่าลืมครับพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับทั้งช่องของเบ้าแรงกันนั้นเด้อพี่น้องครับกับช่องก้าวพารวย
อันเลขล่างบ่ของลุงล่างบ่มานำกัน
เอาเลขไม่มาด้วยกัน
เลขล่าง0468
มาจุนี่
ไปตั้งไกลแท้
เบิ่งเบื้องหลังตัวมันค่อยซักพี่น้อง
เอาจับคู่บนก็นำลุง
ตัวเลขมาเสร็จเบ้าแหลมจะพาพี่น้องไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะซิ่งกันก่อนเนาะ
จับคู่บน
บรรยากาศไปก่อนครับพี่น้อง
0 8 0
แนวทางของพอวันชวนนี่นะ
8 2
พี่น้องครับงวดที่ผ่านมาเป็นฟันอีกตัวหนึงคือ8
มันจะเลขคู่หมดตัว
ครับพี่น้องประมาณนี้ครับผม6ตัวมีแค่ตัวฝากพี่น้องอย่าลืมเด้อครับผมกดติดตามไปจะได้พลาดแนวทางเด็ดๆกันนะครับเนาะ
ได้เราขึ้นบนข้างล่างดีกว่า
เส้นอดีตมันกำลังคำนวณไว้
ก็เหมือน
ครับช่วงนี้เป็นหวยห้าน้อยครับพี่น้อง
เอาเลขพี่น้องจะบอกว่าไปนำกันบ่ได้
ผมเริ่มจากบ่าย4 โมงนะครับเนาะ
ตัวใดพอเลขพี่น้อง
เป็นห้าน้อยครับ กาชาเฉพาะกิจช่วงนี้ครับผมครับ
ตัวใหม่
ก็หน้านี้กับเขาเต็มๆกันเลย
ก็ได้อยู่ดีล่ะ
พี่น้องที่ท่านใด
ถือว่าได้เลย
ลืมครับผมครับเขากุ้มได้ครับ
จะได้หลายตัวอยู่
ครับผม ID ไลน์แบบ 098 991 8208 098 991 8208ครับผมอ่ะกลับมาเบิ่งเลขกันพี่น้อง
มันได้ จับไปดูซื่อนะ
โมเมนต์ปลาพ
อันนี้ชุดเต็มแม่นบ่พ่อ
พอเพชรได้
อ๋อชุดเต็ม
ก็เน้น6อยู่เนาะลุงเนาะ
ปลาพยุนกำลังลอยน้ำ
เน้น 6ก็มี60 62
เบิ่งแนวทาง
67 69
จะมักตัวนี้
เอ้าพ่อเพิ่นปากกาแดงตัวมักนี่ อันสีแดง
วงกลมไหมเนี่ย
ปลาพยุน
หลักแปดมันจะมีตัวนี้
โอ้คัน8มา
แปดมา มาแปดวันว่าหันว่ามาวันนี้มีแปด
โอ้งวดมื้อนึงพ่อว่าแปดบ่มา
ว่ามา นี่คือตัวว่ามา
งวดใดนี่งวดใดนี่
วันนี้แหละ
โอ้ย
อันนี้แนวทางของพ่อบ้านสวนเด้อ
เอาก็อะไรก็บอกไว้นั่นแหละเนาะ
ผมจัดติดสามมันล่ะ
เออติดกันปล่อยไปเลย
ตอนนี้เลขกันเลขบนเนี่ยบ่ลุงเอาล่างก่อนบ่
อันนี้เป็นเลขบนบ่พ่อ
แม่น
เลขบน
เน้น60
จะเอาสูตรเก้าเตะเดี๋ยวเอาสูตรเก้า
ครับผม
เดี๋ยวเอาสูตรเก้าเลย
ยายไม่ต้องกลับเด้อ
อันนี้เบื้องหลังนี่ พ่อวิชัยล้านแตกเลยพี่น้อง
เศร้าเศร้าบ่เนี่ยแล้ว
แน่อยู่ได้เลขวิ่ง
วิ่งเสียมันนิ่งได้เสียแล้ว
บ่เก่งอยู่แล้ว
เก่งอยู่เด้
ของสิละเสีย
เก่งดอกบ่ถือคูณ
เก่ง อันนี้เลขมานำกันเนาะพ่อเนาะ มาด้วยกัน สีแดงคือไม่มาด้วยกัน
มันมาที่ซึ่ง
ว่าสีแดงบ่
มาอยู่ได้อยู่ตัวนึงอยู่
เขาผูกขานไปที่
พอถึง พูดถึงว่ามัน
เลข
มันบ่ไปนำกันแถวนี่นะแถวจ่อยๆ
โอ้1 2บ่มากัน
บ่มานำกันครับผม
เออ
แต่ว่าสองแถวข้างบนกับน้ำเงินเอาไปใส่กันได้เด้อพี่น้อง
18 17มาได้บ่
มาได้ตัวอยู่คนละแถว
ไม่ได้แล้วเอาไปนั่นนะ
ครับมาได้ครับมาได้
ได้อยู่
ครับมาได้ แต่ก็มีโอกาสมาสูงเลยครับ17
17 18
17ได้อยู่
17 18
แต่มันมาเด่นเลยบ่จับ
เก้า
เลยบ่จับนะ
ถามว่าเขามีเก่าคักเขาหนึ่งใส่รถ มันบ่ถือก็มาเอาคืนเงินซื่อๆ เป็นยังว่าจะเป็นใช่แปดเจ้าบอก ไม่รู้แปดงงงงฟังอยู่
อ้าวเรียกว่ามานำกัน
รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ครับพี่น้องครับบนวิ่ง 6 กับ 8พ่อเพิ่นเด่น 1 6เด้อครับผมครับสำหรับพี่น้องที่ติดตามรับชมกันอยู่กันครับ
ตัวนี้มันจะเป็นเลขบนดิ
ล่างไม่มาด้วยกันนะพี่น้องเด้อ0468
งวดที่ผ่านมาบ่ได้พลาดครับ
ตัวเก้าแล้ววัน
นะครับ
เลขวินมาก่อนนี่
แม่น
ครับ นี่คือเลขวินเลยพี่น้อง
วันนี้เลขล่างเป็นจังไดบ่ลุง
เลขล่างหมด
เลขวินล่าง
ครับ
0468นะพี่น้องเนาะ
งวดที่ผ่านมาล่างนี่แม่น
ครับล่างเขาเต็มๆเลยล่ะ ฟัน0เนี่ย ครับแล้วมี
เด็กล่างอย่าปาเขียดดิ
9009 ครับพี่น้อง
ปาเขียดดิ
เต็มเลย
เฮียดิ
<laughs>
ดีดี
เรียกว่าพ่อ
เสียนนางเฮี้ยงกันเอาทำใจเลยพี่น้องครับเป็นธรรมดา
เอา
น้องว่าสุด
ของแท้เป็นสิล่ะ
เก่งแล้ว
เอาเสี้ยนกับเสี้ยนนางเงี้ยงกัน พ่อ
เสียนนางเฮี้ยงกัน
พ่อไปใส่ว่าซื้อเลขว่าติดเจ็ดบ่ได้เงิน
ครับโชว์เรื่องเลข
เบิ่งดู
พอใส่กับมานะพี่น้องเด้อ
เออเบิ่งดู
อาจารย์ใหญ่ ยังบ่ได้ปล่อย
บ่ปล่อยแล้วมีทำอีกเนี่ย
เออ
ไปถามอีกมือมันจะออกก็ยังซ้ำเก่า บ่ดูนี่เลย เลยตัวเก่าเดียวว่าทำไมไม่ได้ดี
นั่นของพ่อบ่มี
มาเก็ตบ่
ขออนุญาตนั่งตลก
โอ้ยมันก็
มาเก็ตบ่
ก่อนเด้อ
73กับ74กับ07กันแล้ว
เออคนละอาจารย์อย่าเอาคือ
07บ่ได้
ฮะ
07 บ่ได้
กันอย่าเอาคือกันคนละอาจารย์น่ะ
ฮะ
07บ่ได้
เจ็ดบ่ได้
07บ่ได้
เออ07บ่ได้เอาทุนไหม
นี่ได้บ่ได้
นั่นน่ะสีแดงเลขไม่มาด้วยกันนะพ่อ
เออบ่มากก็สร้างมัน
แนวทางพอบ้านสวนเด้อครับพี่น้องครับอย่าลืม
หันเจ็ดหันว่า07บ่ได้เฮาก็73 74 75 ทั้งตัวซั่น
พอบ้านสวนเพิ่นบ่ทันได้เขียนโลโก้ลงไว้พี่น้องอาจจะสับสน
เอา75ได้บ่นี่
ได้
74
ได้ได้ได้
แหมมันก็เต็มโป้ด้วยตัวเฮา74 73นี่ใครตัวเฮา
เอ้ยอย่าเอาเพิ่นลูก
มันจะเป็น75อยู่บ่ เอาสามตัวมันจังว่าขาดทุน
เอา04กับมามกันหนูลุง
ไปได้ เฮ้ยบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นตัวนี้มัน
ตัวนี้
เป็นน้ำพอเยวิไส้ล่ะนางไก่เพิ่นขอให้ออกอีกนี่นะเพิ่นหลงตกขมะอีก
ผิดแล้ว เรื่องมันตัวนี้
บ่ต้องลบดอกพ่อ
ว่า 03
บ่ต้องลบก็ได้ดอกเอาไว้หั่นล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่า FC สับสน
คิดเอาได้
แม่นบ่
เดี๋ยวก็ว่าเลขคือว่าบ่เลขว่ามานำกันคือสิไปจับจังซี่นะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้นั่นน่ะข้างล่างน่ะ
เออข้างล่าง
โอ้ 0กับ4เออแม่นอยู่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอามันเลขวิ่นบ่พ่อ
โอ้เพิ่นเขียนผิดเขียนใหม่พ่อ โอ้ 2 4
เป็นเลขบ่มานำกัน
เลขล่างบ่
เออ 2
โอ้
กลับ
4 2
บ่แหลม
เอาเด้อ
กลับเอาติ
เออถูกครับจำได้อยู่เลข2เลข
กลับเอาเด้อ
เอาทีมกูป้าแล้วสองสี่
2 เอาบ่แหลมเว้าผิดเด้อพี่น้องว่างั้นอันนี้เป็นเลขบ่มานำกันเด้อ 0468 07 24
มันมีแต่สี่สองมาดอก
ได้เล่น สองที่ได้เล่น
อ่าได้
นี่ก็สร้าง
ได้เล่น
ได้
อย่าท่วงแห้งหลายพอพี่ไส้
เออ นี่ขี้กันอยู่
FC
เอาสองคู่
ถ้าหาแปดมันขี้กันอยู่
สองคู่
สี่ก็สร้าง
พ่อจะท่วงแห้งเลขสิตื่น
เออ ผู้หนึ่งกำลังคิด
เออ
อ๋อ
จะผิดเลย
ใจเย็น
ตัวนี้
ผิดอีกก็จะได้ผิดเลย
ตัวบนสี่รถ
หนึ่งกับเจ็ดประมาณ
ตัวนี้ตัวล่าง ตัวนี้ตัวบน
เราคือจะกองสลากเนาะ
บ่แต่กองแล้วที่พอ มึงไปซื้อตัวนี้
03
ครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอได้ครับเด้อพ่อบ้านสวนบนวิ่ง6กับ8เน้นที่6นะครับ60 62 67 69เน้น60 67หลัก8พอเน้น80ตัวเดียว ครับอันนี้เลขบ่มานำกันบนนะครับเด้อซุ่มตัวแดงๆนี่ อันนี้ส่วนเลขบ่มานำกันล่างนะครับนี่04 68นะครับ เลขไม่มาด้วยกันนะครับเด้อ
มันมาหก
8 9
หนึ่งกับเจ็ดมันแยกทางเรียกคนทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าเจ้าซื้อกันที่
ไม่มาด้วยกัน 04 68 พี่น้อง ครับส่วนวิ่งกับ0กับ4เน้นที่ 4 05 24 43 47 พี่น้อง เอาแคปหน้าจอครับผม ขอให้แห้งรวยๆกันนะครับเด้อมักก็จะลืมนะครับเนาะไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ ให้สุกๆมันๆกัน ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ เอาไว้พอกันอีกคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม